หอการค้าจังหวัดราชบุรีค่ะจัดงาน SME ไทยเข้มแข็ง 2010 ค่ะถือได้ว่างานครั้งนี้เป็นการส่งเสริมศักยภาพเสริมสร้างขีดความสามารถทางด้านการค้ารวมทั้งการขยายตลาดแล้วก็รวมถึงฐานการค้าในระดับประเทศด้วยที่ห้องราชาวดีโรงแรมโกลเด้นซิตี้นายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานเปิดงาน SME ไทยเข้มแข็ง 2010 นายอุดมเปรมภูลสวัสดิ์ประธานหอการค้าจังหวัดราชบุรีกล่าวว่าหอการค้าจังหวัดราชบุรีได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวให้เป็นผู้ดำเนินการจัดงาน SME ไทยเข้มแข็ง 2010 ระดับจังหวัดณจังหวัดราชบุรีระหว่างวันที่ 23-25 มิถุนายน 2553 ภายใต้กิจกรรมขยายตลาดทางการค้าและจับคู่ธุรกิจเชิงสร้างสรรค์โครงการสนับสนุนการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการส่งเสริม SME แผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง 2555 สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว เป็นหน่วยงานหลักของรัฐที่ทำหน้าที่ส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมของไทยได้รับมอบหมายจากรัฐบาลให้ดำเนินการจัดกิจกรรมการขยายตลาดทางการค้าและจับคู่ธุรกิจเชิงสร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมศักยภาพสร้างเสริมขีดความสามารถทางการค้ารวมทั้งการขยายตลาดและฐานการค้าในระดับประเทศเพื่อนำไปสู่การซื้อขายสินค้าอย่างเป็นรูปธรรมให้กับผู้ประกอบการ SME กิจกรรมดังกล่าวนั้นโดยภาพรวมเป็นการแสดงสินค้าการจับคู่ธุรกิจการอบรมสัมมนาการให้คำปรึกษาผู้ประกอบการ SME และการจัดแสดงนิทรรศการของสสว โดยเน้นการสนับสนุนไปที่ผู้ประกอบการ SME ที่ประกอบธุรกิจในกลุ่มเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ 4 กลุ่มตามที่สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้กำหนดไว้ได้แก่มรดกทางวัฒนธรรมและธรรมชาติประกอบด้วยงานฝีมือและหัตถกรรมอาหารไทยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมความหลากหลายทางชีวภาพการแพทย์แผนไทยศิลปะประกอบด้วยศิลปะการแสดงและทัศนศิลป์สื่อประกอบด้วยภาพยนตร์วิดีทัศน์การพิมพ์การกระจายเสียงและดนตรีงานสร้างสรรค์และออกแบบประกอบด้วยการออกแบบแฟชั่นสถาปัตยกรรมการโฆษณาและซอฟต์แวร์การจัดงาน SME ไทยเข้มแข็ง 2010 มีการจัดงานทั้งสิ้นรวม 20 ครั้งทั่วประเทศ มีกำหนดการจัดงานแต่ละครั้งช่วงเดือนเมษายน 2553 ถึงเดือนสิงหาคม 2553 แบ่งออกเป็น 3 ระดับคือ ระดับประเทศ ภูมิภาค และระดับจังหวัด ปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้ว 4 ครั้ง ได้แก่เชียงใหม่ สุราษฎร์ธานี จันทบุรี และตาก โดยมีผู้ประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมแสดงสินค้ารวม 481 ราย เกิดยอดขายสินค้าจำนวน 10.27 ล้านบาท มีผู้สนใจเข้าไปร่วมงานจำนวนทั้งสิ้น 32,733 ราย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมอบรมสัมมนา 1,139 ราย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมรับคำปรึกษาจำนวน 258 ราย มีผู้ซื้อและผู้ขายเข้าร่วมกิจกรรมการจับคู่ธุรกิจจำนวน 568 คู่ ซึ่งทำให้เกิดมูลค่าซื้อขายจากการจับคู่ธุรกิจเป็นจำนวน 163.06 ล้านบาท